เรามีชุดการแสดงซึ่ง ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ชุดการแสดงนี้มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดเหนือครับใช้ผู้แสดงทั้งหมด 19 คน ถ้าพร้อมแล้วไปชมชุดการแสดงที่ชื่อว่า อีหล่าหน้ารถแห่ครับสนุก ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานมากๆนะครับอีหล่าหน้ารถแห่ครับเชิญชมครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กไปหาเล่นเต้นยางพุ่น
ห่วยข่อยเป็นสาวแล้วเด้ น้องเป็นสาวแล้วเด้ออายสาวนมแล้วเด้ออายให้มวนน้ำแน่เด้อ น้องเป็นสาวแล้วเด้ออายสาวนมแล้วเด้ออายให้มวนน้ำแน่เด้อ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 น้องเป็นสาวแล้วเด้ออายสาวนมแล้วเด้ออายให้มวนน้ำแน่เด้อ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 สาวนมแม่มาโดนแน่แล้วเด้ออายจักหน่อยก็ได้ใส่คำว่าโนสอ มักมวนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ห้องอูแออูแอมักเสียงเพลงแต่แบบอ เศร้าแล้วเด้อขี้มูกลำแลขี้ไข่หลอนแล้วเด้เตรียมเป็นสาวนักเรียนมอ เคยเรียนเฮียนหน่อยกับมายังจำได้บ่ มือนี่ล่ะเป็นสาวแล้วเด้อคนรอทั้งมักมวนกะดอแต่กะบ่ทิ้งการเรียนลายหาหมู่ให้เศร้าเล่นเต้นยางมีรถแห่อยู่ในบ้านมันสิบ่ทันเด้เพื่อนเสียงดนตรีมันเต้นตำหัวใจเฝ้าแต่งโตไว้ไว้ใส่เกงยีนเหียนเหียน เรียนรู้กับท่าเต้นไม่ไม่เด้งขวาเด้งซ้ายใส่เพลงฟ้าผ่าเปียงเปียงมือนี่ลาบ่ได้ไปโรงเรียน อย่าว่าลาด้าลาบ่ได้โดดเรียนแค่เฝ้ามาตามเสียงย่านมวนบ่ทันหมู่เขา มวนน้ำแน่ให้ลาได้มวนน้ำแน่ ยกมือแท่แลอยู่หน้ารถเทบ้านเฮาปอนน้ำแน่ให้ลาได้ปอนน้ำแน่ลาเป็นสาวแล้วแม่อย่าหัวเราะเด้อผู้บ่าวแกงสาวสิงแอลสปริงจังหมู่เฮา ขอพื้นที่ให้ลาได้ยาวยาวยาวเต้นน้ำได้แต่อย่ามาซนมาสาวคันบ่เสื้อลาเว้า สิบอกอีพ่อมาจัดการเด้ น้องลาเป็นสาวแล้วเด้ออายมาเต้นไกลๆก็ได้เออท่านเต้นถือใจใสิให้เบอร์โทรมาโลดเด้อมีมองมวน สิขออีพอกับอีแม่ว่ามีรถแห่อยู่ในบ้านหนึ่งเขาล่างถ้วยเหตุการณ์บ้านแล้วสิฟอจันมามองมวน อ้าวฮันนี่สาวสำหน่อยเด้อละแม่นขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ไม่ใจมันเฮาละเจ้าใส่รถแห่มวนน้ำแน่เด้ออายเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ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 อายเด้อละเด้อเด้ออายเด้อ มวนน้ำแน่เฮลาได้มวนน้ำแน่ยกมือเทแลอยู่หน้ารถเทบ้านเฮาฟอนน้ำแน่เฮลาได้ฟอนน้ำแน่ลาเป็นสาวแล้วแม่อย่าหัวเราะเด้อผู้บ่าวแกงสาวสิงเอวสปริงจังหมู่เฮา ขอพื้นที่ให้ลาได้ยาวยาวยาวเต้นน้ำได้แต่อย่ามาซนมาสาวคันบ่เสื้อลาเวา สิบอกอีพ่อมาจัดการเด้ น้องลาเป็นสาวแล้วเด้ออายมาเต้นไกลๆก็ได้เด้อคันเต้นถึงใจสิให้เบอร์โทรมาโลดเด้อมีมองมวน สิขออีพ่อกับอีแม่ว่ามีรถแห่อยู่ในบ้านหนึ่งข่าวล่างถ้วยเหตุการณ์บ้านแล้วสิฟองจันน้ำมามวนมาเดมามวนอีลาสิพามวนมาเดมามวน กับอีลาขาแดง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  อ้าวฮันนี่สาวสำหน่อยเด้อละแม่นขึ้นไหมขึ้นไหมไม่ไม่ใจมันเฮาละเจ้าใส่รถแห่มวนน้ำแน่เด้ออายเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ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 อายเด้อละเด้อเด้ออายเด้อ
ตัวเก่าหมดเลย